เฮ้ยธนัท กูว่ารอบนี้มึงตีอ้อมป่าเหอะวะ หลุมเนี้ยมึงตีข้ามป่าทีไรแม่งเสียโบกี้ทุกทีเลยวะ
เออจริงว่ะ
พี่คะ อย่าตีเข้าป่านะคะ ไม่อยากเข้าไปเก็บคนเดียวอ่ะมันเปลี่ยว
Yes เข้าป่า
ไปค่ะ ไปเก็บลูกกัน
เบอร์ ไป
มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ
เออ เอ้ย หนังสดแล้วเว้ย